เม็ดที่ห้าก็คือการพอกทา การพอกทา ประคบ อบอาบด้วยสมุนไพรที่ถูกกันกับเรา การพอกก็เหมือนกับที่ว่า ใช้สมุนไพรฤทธิ์เย็นไปพอกไอ้ไอ้ที่จุดที่เราเป็นนะฮะไปไปดึงไปดึงพิษร้อนออกมา พอเราดึงได้ทำได้ถูกถูก ถูกตรงดีแล้วมันจะฝ่อเองโดยอัตโนมัติเพราะเม็ดเลือดของแขที่แข็งแรงของเรามันจะเข้าไปลุม ลุมมันนะฮะการพอกประคบอบอาบอาบน้ำด้วยสมุนไพร ที่ถูกกับเรานะ เม็ดที่หกก็คือการออกกำลังกาย กดจุดลมปราณโยคะกายบริหาร เม็ดเม็ดที่เม็ดที่หกก็คือการออกกำลังกายยืดเหยียดการ เดินลมปราณโดยการเอา เอาอากาศดีๆอย่างเงี้ยนะฮะ โดยเฉพาะ ช่วงกลางวันถ้าเราออกกำลังกายใต้ต้นไม้จะดีมาก นะ แล้วช่วงเย็นเป็นไปได้ไม่อยากให้ออกกำลังกายตอนเย็น กำการออกกำลังกายตอนเช้าไปออกกำลังกายจะจ็อกกิ้งจะเดินเร็วจะอะไรก็แล้วแต่ เพราะตอนเช้า มันมีความชื้นฝุ่นละอองไม่ค่อยมีแต่ถ้าตอนเย็นแล้วเนี่ยแดดมันเผา ฝุ่นละอองมันฟุ้งแล้วรถวิ่งอะไรเงี้ยเราไปออกกำลังกายเท่ากับร่างเราไปเป็นเครื่องดูดฝุ่น ใช่ไหมฮะเราก็เอามลพิษเข้าไปในร่างกายทำให้ทำให้ร่างกายมีปัญหา นะถ้าเป็นไปได้ออกกำลังกายตอนเช้าเหมือนกันกับการที่เรียกว่าถ้าเราพักผ่อนน้อยกลางคืนเรานอนไม่เต็มอิ่มพักผ่อนน้อยกลางวันให้มันนอนใต้ต้นไม้สักห้านาทีสิบนาที ก็สดชื่นแล้วเพราะกลางวันใต้ต้นไม้ต้นไม้คลายออกซิเจนให้เรา แต่กลางคืนไม่ควรไปนอนใต้ต้นไม้นะ เพราะกลางคืนต้นไม้แย่งอากาศเรา นะฮะ ก็สดชื่นแล้วต่อไปเป็นเม็ดที่เจ็ด เม็ดที่เจ็ดก็คือการรับประทานอาหารปรับสมดุล ถ้าเราหนาวเราก็กินอาหารที่ออกฤทธิ์ร้อนแล้วก็ออกร้อนๆจิบ ดื่มบ่อยๆกินบ่อยๆแล้วก็อาหารจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นรสจัด ฝึกตัวเองเพราะว่ารสจัดร่างกายไม่ได้ต้องการนะมันกลายเป็นการทำร้ายตัวเองนะ เม็ดที่แปด ก็อย่างที่ว่าพ่ออารมณ์ดี นี่คือธรรมะ ยารักษาเราได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จิตวิญญาณรักษาเราได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงบอกว่าทำอารมณ์ดีทำใจดีทำอะไรอย่ากลัวโรคอย่ากลัวเจ็บอย่ากลัวป่วยอย่ากลัวตาย เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีเหตุบังเอิญเราทำมันมาทั้งนั้นแต่ถ้าเราเข้าใจเรื่องอ่าเขาเรียกอะไรหลักธรรมะของพระพุทธเจ้าก็คือ เหตุเกิดเหตุคือการกระทำกรรม กรรมคือการกระทำ ผลแห่งกรรมวิบาก ก็คือผลแห่งการกระทำเหมือนกันเราป่วยป่วยเพราะอะไรป่วยเพราะเราทำร้ายตัวเอง ด้วยจากกิเลสแห่งการบริโภค กิเลสแห่งการ การการอยู่ใช่ไหมใช้กิเลสเป็นตัวพิจารณามันก็เลยกลายเป็นการทำร้ายตัวเองถ้าเราเข้าใจ เรื่องเหตุและผลมาแก้ที่เหตุ เดี๋ยวผลมันก็จะออกมาดีเองอย่ากลัวเจ็บอย่ากลัวป่วยอย่ากลัวตายใช้ธรรมะ นะ เม็ดที่เก้าก็คือรู้เพียรรู้พัก ทำอะไรเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงอ่ะ เหนื่อยเราก็พัก ขยันเราก็ทำทำด้วยสติทำด้วยใจรักทำด้วยให้มีเกิดความสุขแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากแล้วก็แบ่งปัน การแบ่งปันก็อย่างอย่างทุกวันเนี้ย ผมสมัยก่อนผมค้าขายผมก็ต้องการแต่ตัวเลข เราไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเราต้องการต้องการสร้างครอบครัวแต่พอถึงจุดจุดหนึ่งมันไม่ใช่ เพราะว่าการที่เราได้เข้ามาเนี่ย คือสมัยก่อนต้องการแต่ลูกค้าแต่ปัจจุบันนี้ลูกค้าผมน้อยลงแต่ผมกลับมีลูกศิษย์ ลูกศิษย์ยั่งยืนกว่าลูกค้าเพราะลูกค้าใครขายถูกเขาก็ไป แต่แต่สิ่งสำคัญที่เราจะได้ลูกศิษย์ เราต้องมีสิ่งดีๆให้เขา ใช่ไหมแล้วก็ให้เขา โดยไม่เรียกร้อง โดยไม่เรียกร้องเพราะว่าทุกวันนี้อย่างอย่างไม่รู้นะผม ผมก็ผ่านไอ้ชีวิต ไอ้ความเป็นความตายอ่ะก็คิดว่า ตอนที่ป่วยอ่ะนะก็ตอนนั้นเราไม่เข้าใจว่าเราไปหลงไหลในกิเลสเราไปเชื่อในกิเลสไปเป็นเด็กดีของกิเลสแล้วผลสุดท้ายโอ้โห มันเป็นเรื่องหนักหนาสาหัส พอหลังจากเรามาพบกับสัจธรรมความจริงจริงๆแล้วเนี่ย การทำดีเลี้ยงชีพไม่ได้ยาก ไม่ได้ยากเลย แต่ถ้าการทำดีเลี้ยงกิเลสยากเพราะกิเลสมันไม่รู้จักคำว่าพอ
เหนื่อยไม่รู้จบ
ใช่ไหมฮะ กิเลสไม่รู้จักคำว่าพอทำกันไปเถอะมีเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอเราก็เป็น กำลังเดินลงเหวอะ เนี่ยสังคมทุกวันนี้เป็นแบบนี้ถึงพูดไงว่า ทุกวันนี้เนี่ย พบอะไร ดีๆเยอะมากจากอาจารย์จากหมู่กลุ่มจากทีมงานของอาจารย์หมอเขียวเนี่ยแหละ ก็เลยเลยทุกวันนี้ก็คิดว่า บ้านเราทุกวันนี้มันก็เป็นสวรรค์ของเราแล้ว แล้วมันก็จะเป็นสวรรค์ของทุกคนที่เดือดร้อนที่เราให้ให้ภูมิรู้เขาได้ให้ความรู้เขาได้แค่นั้นนะไม่มีอะไรมากคือไม่ต้องการอะไรอีกแล้วชีวิตนี้ รอวันรอวันหมดหน้าที่แค่นั้นเอง ในขณะที่